Toyota Majesty นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถ จะเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟเจ็ดพินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่ามาติดหมดนะครับ ชุดยึดเจสซีซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตนะครับ ไม่มีคานโผล่ออกมา มีตาร์เกียวด้านล่างนะครับ กันบอลเมาส์คอยนะครับ มีสปริงกันคายนะครับ กันหัวบอลหมุน โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Toyota Majesty ตัวใหม่ป้ายแดงนะครับตัวนี้ โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ
ไม่